การใส่ปุ๋ย CF3 นะครับก็คือนะครับเราจะใช้ช้อนนะครับช้อนแกงนี่แหละนะครับมาตวงนะครับประมาณหนึ่งช้อน แบบนี้นะครับเนาะ ก็ถ้าใส่พืชผักที่อยู่ข้างนอกที่ไม่ได้ปลูกในถุงนะครับก็เอาโรยนะครับโรยรอบๆนะครับหรือ จะฝังก็ได้นะครับเอามือจิ้มลงไปหน่อยนึงนะครับตรงดินนะครับตรงใกล้ต้นต้องห่างจากต้นประมาณหนึ่งคืบนะครับ ห่างต้นมาประมาณหนึ่งคืบก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ต้องใส่ประมาณสองช้อนนะครับก็โรยๆไปสองช้อนประมาณห่างประมาณหนึ่งคืบโรยรอบๆต้นนะครับพอโรยเสร็จทำยังไงครับ ต้องรดน้ำด้วยนะครับ ก็รดน้ำนะครับให้เยอะๆเลยให้ชุ่มๆเลยนะครับ รดน้ำให้เยอะๆชุ่มๆแบบนี้นะครับ เราจะทำแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับแล้วต้นไม้จะโตเร็วนะครับทุกสัปดาห์สัปดาห์ละสองช้อนสำหรับพืชผักที่ปลูกด้านนอกก็คือปลูกกับดินเลยนะครับ ส่วนพืชผักที่ปลูกในถุงปลูกหรือในกระถางนะครับให้ ประมาณหนึ่งฝ่ามือแบบนี้นะครับนะหนึ่งฝ่ามือแล้วก็ มาเจาะ รูตรงนี้นะครับเอามือกดตรงนี้นะครับ ให้เป็นรูแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนแต่ว่าช้อนเนี่ยไม่ไม่ต้องล้นนะครับประมาณช้อนประปา ประมาณพอช้อนพอดีพอดีนะครับก็ใส่ตรงนี้นะครับ นะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็กลบนิดนึงนะครับกลบด้วยดินด้วย ทรายของมันนะครับแล้วก็รดน้ำนะครับ รดให้ชุ่มๆเลยนะนะครับ รดให้ชุ่มๆชุ่มๆล้นๆเลยนะครับแค่นี้แหละครับ เป็นอันเรียบร้อยครับผม